สวัสดีครับทุกคนโปเกมอนไชนี่หรือโปเกมอนที่มีสีแตกต่าง ขึ้นชื่อในเรื่องความหายากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจึงทำให้เราไม่ได้เห็นพวกมันใน anime บ่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ได้เห็นพวกมันอยู่ประปรายนะครับ วันนี้เราก็จะไปดูกันนะครับว่าใน anime ภาคซาโตชิที่ผ่านมาเนี่ยมีโปเกมอนไชนี่ตัวไหนออกมาบ้าง โดยผมจะเอาโปเกมอนที่เป็นสีไชนี่มาให้ทุกคนดูนะครับ ไม่รวมถึงโปเกมอนที่มีสีแปลกตัวอื่นๆที่ anime คิดขึ้นมาเอง อย่างเช่นอีวาคริสตัลหรือบัตเตอร์ฟรีสีชมพูอะไรพวกนี้นะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง โดยผมจะไล่ตั้งแต่ภาคแรกเป็นต้นไปนะครับ โปเกมอนไชนี่ตัวแรกที่ปรากฏใน anime ก็คือโยรุโนสุกุ ปรากฏตัวในซีซั่นแรกตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เดิมทีตัวละครด็อกเตอร์คนหนึ่งในตอนนี้ที่ชื่อโทริไกต้องการจะจับมันนะครับ แต่ก็ทำมาหลายวิถีทางแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ และเมื่อเรื่องนี้ไปถึงหูแก๊งร็อกเก็ต แน่นอนว่าพวกเขาก็หาวิธีจับโปเกมอนไชนี่ตัวนี้ด้วยเช่นกัน แต่หลังจากซาโตชิได้ช่วยโยรุโนสุกุจากแก๊งร็อกเก็ตได้แล้ว มันก็ได้ท้าซาโตชิสู้และยอมให้ซาโตชิจับนะครับ เนื่องจากว่ามันยอมรับในตัวซาโตชิแล้ว โยรุโนสุกุตัวนี้จึงเป็นโปเกมอนไชนี่ตัวแรกและตัวเดียวที่ซาโตชิมีในครอบครอง ไปที่ตัวต่อไปครับซึโบซึโบปรากฏตัวในซีซั่นแรกตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มันเป็นโปเกมอนที่ตาแกซึโบะในตอนนี้ได้บอกว่า มันสามารถที่จะสร้างน้ำผลไม้พิเศษที่มีรสชาติแตกต่างจากตัวสีปกติ น้ำผลไม้นี้จำเป็นสำหรับการปรุงยาที่เชื่อว่าจะทำให้โปเกมอนเชื่อฟังได้นะครับ เมื่อแก๊งล็อกเก็ตได้กินน้ำผลไม้นี้เข้าไป ก็ส่งผลให้พวกเขากลายเป็นจุดสนใจของโปเกมอนรอบๆทันที คล้ายๆกับเวลาที่โปเกมอนใช้ท่า Sweet Scent นะครับ ตัวต่อไปครับเกียราดอส ปรากฏตัวในซีซั่นแรกตอนที่ สองร้อยสามสิบห้า มันถูกบังคับให้เปลี่ยนร่างโดยเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองของแก๊งร็อกเก็ต หลังจากนั้นมันก็โกรธแค้นและออกอาละวาด และถูกวาตารุสยบได้สำเร็จและจับมันไปนะครับ หลังจากนั้นมันก็มีบทอีกหลายตอน เช่น ตอนที่ช่วยหยุดการตีกันระหว่างการ์ดอนกับไคโอกาในภาค Advanced Generation แล้วก็ได้สู้กับลิซาดอนของลีออนในภาค Journey แม้ว่าธาตุของเกียราดอสจะชนะทางลิซาดอน แต่มันก็ได้แพ้ให้กับลิซาดอนในภาคนี้นะครับ โดน nerf สุดๆ ไปที่ตัวต่อไปครับ แลคอย ปรากฏตัวในซีซั่นแรกตอนที่ สองร้อยหกสิบแปด เป็นโปเกมอนของตัวละครที่ชื่อจุนิจิที่ใช้ในการแข่งขันโปเกมอนลีก โดยจุนิจิเป็นหนึ่งในตัวละครหลักในตอนพิเศษที่ชื่อ The Legend of Thunder ที่ไลโคได้มีบทบาทเด่นนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้มาโคจรเจอกับซาโตชิในเนื้อเรื่องหลัก โดยไลคอยของเขาก็เก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับ สามารถจัดการกับพิกาชูและฮิโนราชิได้สองตัวรวดเลยทีเดียว ก่อนที่จะแพ้ให้กับฟูจิกิดานิ ตัวต่อไปครับ โอซูบาเมะ ปรากฏตัวในภาค Advanced Generation ตอนที่ แปดสิบห้า มันเป็นโปเกมอนของหัวหน้ายิมธาตุบินที่ชื่อนากิ โดยเธอได้ส่งมันมาสู้กับซาโตชิที่ได้เข้ามาท้าชิงเข็มกลัด โดยโอซูบาเมะไชนี่ของนากิก็สามารถเอาชนะจุ๊บทองของซาโตชิไปได้ ก่อนที่จะแพ้ให้กับโอซูบาเมะของซาโตชิหลังจากนั้น เป็นการพิสูจน์ว่าถึงจะมีสีแปลกสุดหายากก็ใช่ว่าจะเก่งกว่าตัวสีปกตินะครับ ตัวต่อไปครับคอยคิงปรากฏตัวในภาค Advanced Generation ตอนที่ เก้าสิบสอง ในเหตุการณ์ย้อนอดีตของตัวละครที่ชื่อจิมมี่นะครับ โดยเขาได้บอกว่าเขาเคยครอบครองคอยคิงตัวหนึ่งในช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นจะเสนอให้แลกเปลี่ยนกับลิซาโดของเขากับคอยคิงของจิมมี่ ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนที่จิมมี่นั้นได้ตอบตกลงไป เพราะว่าเขาอยากได้ลิซาโดมากกว่านะครับ ซึ่งมันจะทำให้เขามีโปเกมอนเริ่มต้นของเขตคันโตทั้ง สาม ตัว คุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับที่เอาโปเกมอน shiny ไปแลกเนี่ย ตัวต่อไปครับ ดอนแฟน ปรากฏตัวในภาค Advanced Generation ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยดอนแฟน shiny ตัวนี้เป็นเพศเมียที่อยู่ในฤดูผสมพันธุ์พอดี มันจึงตกเป็นเป้าหมายและความสนใจของดอนฟานตัวผู้จำนวนหนึ่ง ซึ่งทุกตัวพยายามจะสร้างความประทับใจให้โดยใช้ท่า Roll Out ให้ดอนแฟน shiny เพศเมียตัวนี้ดู สงสัยว่าใครหมุนได้เร็วสุดจะดูหล่อเท่ที่สุดหรือเปล่าครับเนี่ย แต่ในท้ายที่สุดตัวที่เอาชนะใจมันได้ก็คือตัวที่ได้รับบาดเจ็บจากการโดนตัวอื่นชนนั่นเองนะครับ สงสัยจะสงสาร ตัวต่อไปครับโดคุเกลปรากฏตัวในภาค Diamond and Pearl ตอนที่ เจ็ดสิบสาม โดยมันเป็นโดคุเกล shiny ตัวผู้ของตัวละครที่ชื่อไทกิ ที่ได้มามีความรักกับโดคุเกลของมูซาชินะครับ มูซาชิกับไทกิจึงตัดสินใจที่จะปล่อยโดคุเกลของทั้งคู่ให้ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก็นับเป็นอีกตอนที่ซึ้งๆเลยนะครับ มูซาชิถึงขั้นเอามอนสเตอร์บอลของโดคุเกลมาทำลายทิ้ง เพราะว่าตอนแรกโดคุเกลของมูซาชิจะไม่ยอมไปนะครับ ตัวต่อไปครับเมตากรอสปรากฏตัวในภาค Diamond and Pearl ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โดยเมตากรอสตัวนี้เป็นโปเกมอนป่าที่อาศัยอยู่บนภูเขานะครับ โคจิโร่คิดจะจับมันไปให้กับบอส และแน่นอนว่ามันแข็งแกร่งมาก โคจิโร่เลยแพ้ไปอย่างง่ายดาย ส่วนมูซาชิที่ตามมาช่วยทีหลังก็แพ้ไปด้วยเช่นกัน และทั้งคู่ก็โดนเมตากรอสส่งขึ้นฟ้าไป โดยที่ไม่มีใครสามารถทำอะไรเมตากรอส shiny ตัวนี้ได้เลยนะครับ มันจึงอาศัยอยู่ที่เดิมต่อไป ตัวต่อไปครับพิชูปรากฏตัวในเพลงจบลำดับที่ สี่ ของภาค Diamond and Pearl ในเพลงที่ชื่อ Get Fired Up Spiky Ear Pichu โดยตัวสี shiny ก็คือตัวสีเหลืองเข้มทางขวานั่นเอง ซึ่งมันไม่ได้มีบทบาทในเนื้อเรื่องนะครับ ส่วนตัวซ้ายคือตัวสีปกติที่มีหูที่ไม่ปกติ เพราะว่าหูข้างหนึ่งมันเป็นแฉกๆแยกออกมา ตัวต่อไปครับเมตามอนปรากฏตัวในภาค Diamond and Pearl ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โดยมันเป็นโปเกมอนของตัวละครที่ชื่อมากินะ ที่ชอบแต่งตัวคอสเพลย์เป็นโอบะ หนึ่งในจตุรเทพชินโอนะครับ เขามีเมตามอนสองตัว ซึ่งมีตัวหนึ่งเป็น shiny โดยเมตามอน shiny ตัวนี้ได้สู้กับโกคาซารุของซาโตชิ โดยการแปลงร่างเลียนแบบเป็นโกคาซารุ แต่ก็สู้โกคาซารุตัวจริงไม่ได้นะครับ และแพ้ไป โดยช่วงท้ายของตอนเมตามอนตัวนี้ก็ได้ช่วยพวกซาโตชิสู้กับแก๊งร็อกเก็ตอีกด้วย ตัวต่อไปครับ ขอยกมาทีเดียว สาม ตัวเลยแล้วกัน เพราะว่าอยู่ในตอนเดียวกันนะครับ นั่นก็คือไลโค เอนเต ซุยคุน สามโปเกมอนในตำนานที่ปรากฏในภาค The Movie ลำดับที่ สิบสาม โซโลอาร์ค เจ้าแห่งมายา โดยทั้ง สาม ตัวปรากฏตัวในฐานะผู้พิทักษ์เมืองที่โซโลอาร์คกำลังคุกคามอยู่นั่นเองนะครับ โดยในภาคนี้เป็นการเปิดตัวไลโคในภาค The Movie เป็นครั้งแรกอีกด้วย ในขณะที่เอนเตกับซุยคุนเคยปรากฏตัวมาแล้วในภาค The Movie ก่อนๆหน้านี้นะครับ ตัวต่อไปครับอาริอาโดสปรากฏตัวในภาค Diamond and Pearl ตอนพิเศษในช่วงท้ายๆของภาคที่ฮิคาริได้แยกทางกับซาโตชิแล้วนะครับ โดยฮิคาริได้ไปเจอพวกมันในป่าและพบว่ามีตัวสี shiny เป็นผู้นำของฝูงอาริอาโดส ฮิคาริได้ส่งฮิโนอาราชิไปสู้จนมันสามารถวิวัฒนาการเป็นแมกมาราชิ แล้วก็สามารถเอาชนะพวกอาริอาโดสไปได้ไม่ยากนะครับ เพราะมีท่าที่ชนะทางนั่นเอง ตัวต่อไปครับซาซันดราปรากฏตัวในภาค The Movie ลำดับที่ สิบสี่ วิกตินี่กับผู้กล้าสีดำเซกลอม โดยมันเป็นโปเกมอนของตัวละครที่ชื่อคาริต้าที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์และมีบทบาทในการช่วยเหลือพวกซาโตชิในภาคนี้นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปครับโกลูกปรากฏตัวในภาค The Movie ลำดับที่ สิบสี่ เช่นกัน แต่เป็นอีกเวอร์ชั่น คือภาควิตินี่กับผู้กล้าสีขาวเลชิลัม โดยมันเป็นโปเกมอนของตัวละครที่ชื่อจันตา โดยมันมีบทบาทในการช่วยปกป้องโลกจากวายร้ายในภาคนี้นั่นเอง โดยเปลวไฟที่ตัวสี shiny มันปล่อยออกมาเวลาบินขึ้นฟ้านั้นจะมีสีฟ้าอ่อน แตกต่างจากตัวสีปกติที่จะเป็นเปลวไฟสีส้มนะครับ ตัวต่อไปครับอีวาร์คปรากฏตัวในภาค Best Wish ตอนที่ แปดสิบเจ็ด เป็นตอนที่พวกซาโตชิได้ยินว่ามีอีวาร์คชนิดหายากอาศัยอยู่ในเกาะแห่งหนึ่ง เลยออกมาตามหานะครับ แต่พวกเขาก็เจอแต่ตัวสีปกติ และโดนพวกมันออกอาละวาดใส่ เพราะว่ามาบุกรุกพื้นที่พวกมันนะครับ จนกระทั่งเมโลเอต้าที่ติดตามมาด้วยได้ร้องเพลงให้พวกมันหลับ แต่ตัวที่หลับนั้นดันมีตัวเดียวนั่นก็คือตัวสี shiny นั่นเองนะครับ ซึ่งพวกซาโตชิก็ได้เห็นมันแต่ก็ไม่ได้จับไปด้วย ตัวต่อไปครับคิมกันปรากฏตัวในภาค Best Wish ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เดิมทีมันเป็นโปเกมอนป่าที่อาศัยอยู่ในถ้ำจนกระทั่งถูกแก๊งล็อกเก็ตมาก่อกวนทำให้มันออกอาละวาด หลังจากนั้นอิบุกิหัวหน้ายิมมังกรในเขตโจโตก็ได้ทำให้มันสงบ และจับมันไปอยู่ในการดูแลนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายในวิดีโอนี้นะครับ นั่นก็คือเกโนเซกปรากฏตัวในภาค The Movie ลำดับที่ สิบหก เกโนเซกเจ้าแห่งความเร็วกับการตื่นรู้ของมิวทูโดยตัวสี shiny นั้นเป็นหัวหน้าของกลุ่มเกโนเซกที่ได้ถูกทีมพลาสมาจะมาดัดแปลงให้มีปืนอยู่ด้านหลัง พวกมันได้ทำการหลบหนีจากห้องแลบโดยมีเป้าหมายก็เพียงแค่ต้องการที่จะกลับบ้านเกิดของพวกมันเท่านั้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือโปเกมอน shiny ทั้งหมดใน part แรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part ที่ สอง ในวิดีโอหน้า ซึ่งเราก็จะมาเริ่มกันตั้งแต่ภาค เอ็กซ์ วาย เป็นต้นไปนะครับ เพราะตอนนี้เราจบที่ภาค Black and White พอดี หากทุกคนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ